สวัสดีค่ะ อลิซ ชญาดา อาร์สยามนะคะ กิจกรรมที่อลิซชอบที่สุดเนี่ยคือการไปเที่ยว ไปดูสัตว์บ้าง ไปท่องเที่ยวชอบเห็นอะไรใหม่ๆค่ะ คราวนี้เนี่ยอลิซมาเชียงใหม่ อลิซก็มีภารกิจสำคัญแน่นอน คือไปตามหาหมี แพนด้า เมื่อวานเราไปดูหมี แพนด้ากันเนาะวันนี้อลิซขึ้นมา ดอย ปุยค่ะ ขึ้นมาดอย ปุยแล้วก็ตอนนี้ก็แปลงร่างเป็นช้างดอย ปุยเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงคะ
โยนออกไปมันหนักใจตรงไหนก็โยน โยนไปให้ไวไปให้ไกลให้มันพ้นพ้นโยนให้กระจายทนเก็บไว้ทำไมต้องโยน โยนมันทิ้งไปให้พ้นไม่เห็นต้องทนให้เหนื่อยนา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 